TT กีตาร์ก็คือกีตาร์ที่เป็นแบบลักษณะเป็น master build นะครับสร้างด้วยช่างแบบคนคนเดียวตั้งแต่ต้นจนจบงานนะฮะด้วยคนคนเดียวเลยนะครับ คุณสามารถเลือก body รูปร่างฮาร์ดแวร์อุปกรณ์คันโยกปิกอัพต่างๆ อิสระนะฮะอันนี้อิสระเลยนะครับ อย่างตัวนี้ก็จะมาในรูปแบบของ Tele T-line นะฮะแล้วก็มีฮาร์ดแวร์ต่างๆ มา mix รวมกันคันโยก Bigsby อะไรพวกเนี้ยและที่สำคัญคือ TT ใช้ไม้ไทยเป็นส่วนผสมมาว่ากันที่สเปคกันก่อนอย่างตัวนี้หน้าตาเป็น Tele T-line นะครับ body เป็น alder นะฮะไม้ top ด้านหน้าเนี่ยเป็นไม้มะขามป่านะฮะคอเป็นไม้ตะแบกนะฮะ fingerboard ebony ตัวนี้นะฮะ fret เป็นจัมโบ้นะครับนิกเกิลนะฮะก็มีแกะสลักลายตรง inlay มาสวยงามนะครับงานดีเลยฮาร์ดแวร์ตัวนี้ลูกบิดเป็น Grover นะครับ nut เป็นกระดูกนะฮะ pickup Seymour Duncan 59 ทั้ง 2 ตัวเป็น mini hum นะครับ selector 3 ทางนะฮะคันโยก Bigsby นะครับ2 volume 2โทนนะฮะ22 fret นะครับ พวกชุดวงจรก็มาจาก All Part นะฮะ